ไอ้ตองช่วยกูด้วย เมาอะไรกัน
ไว้เหี้ย ผลักมันดิ
เดี๋ยวกูหล่น เอาไอ้เฮียแม่งหล่นด้วยเอาไอ้เฮียกูไปด้วยเอา เอาเฮียกูหล่นกูเกิดมากูตาย
ที่สุดแล้วเว้ย
น่าไอ้อเดฟ
ด่าด่าไอ้แดบด่า
น่า น่าเฮ้ยเดี๋ยว เราเป็นคนที่ฉลาดที่สุดไอ้โต้ เฮ้ยกูได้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 
Let's go let's go
ใช่อะกูโคตรโหด
อย่าอย่าไปใกล้ป่องเว้ยแต่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวลาวามันบักโดนมึง
อ๋อเออว่ะ
โดดกูไอ้แก่ เฮ้ย งี้เฮียไหวไปกูมา เนี่ยแกแค้นให้กู
สู้
แม่งไป
มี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  มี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 
จะรั่วกูจะรั่ว นุ่มวิโดด
<laughs> อะไรทำไมมันมืดวะ
นี่ไป
เปิดไฟดิ
ไม่อะ Don't think I will
ไปดิไปดิ
อ่ะอ่ะ
โอ้
ยายายสัตว์ อืม
กูว่ามันเอ้ยรู้ว่าพวกมึงต้องกดด้วยวะ กดได้ปะ
ไม่ใช่อ่ะ
ติดขอ
ไม่น่าใช่
ไม่ได้ติด
กดยังไงเหี้ย
เอาเฮียเรียบร้อย
นั่นนั่นนั่นแป๊บนึงเราเราพักก่อนเราค่อยกลับมาตอนแปดโมงห้า
เสร็จกูไอ้โตโอ้
อะไรวะอ๋อกดเลขสี่
โอ้
โดนกู
โอ้ดูโตสันนี่โอ้ แล้วกูจะได้เล่นไหมวะเนี่ย
แอะแอะแอะนอนแผ่ลองแผ่ลองแอะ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบลื่นไอ้เหี้ย
ไม่เกลือไปเหี้ย ไม่ตลกไอ้เหี้ย คุยโคตรไม่ใจเหี้ย ไปงั้นเรากลับทางนี้ด้วยแบตไฟฉายกูหมดแล้วไอ้เหี้ย ทำไมมันพังงี้วะ
ก็ตอนเราเพิ่งมึงมาแม่งพังไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ไปได้ไงอ่ะ
กูเก่งเว้ยกูเก่งเว้ย
เราเรา
<laughs>
เราจะไปตอนนี้เราจะไปนะครับเราจะไปสำรวจโลกกว้างกันนะครับ
เอ้ยพูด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 เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ไม่อยู่พูดพูดพูด
โอ้ยเฮียเสียงโคตรดังเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอไมค์ก่อนนะครับรอไมค์ก่อนนะครับ ไมค์อยู่นี่ครับ ตัวตัวเป็นคนดีครับ
ทำเฮียอะไรวะเนะ <laughs>
กลัวกันหาอะไรน่ากลัวกัน
ไมค์ตามอยู่ครับไมค์ตามอยู่ครับ
ตอนนี้เราจะลงไปกันนะครับทุกคนมา เราเก็บอันนี้พี่ก่อน
เดี๋ยวช้ากับไอ้เหี้ยแล้วนึง
โอเคเต็มละเต็มละ ชิบหาย
ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรเสียงอะไรครับ
เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้
มีเลเซอร์ครับตอนนี้ตรงนี้มีเลเซอร์ครับ
เราได้โครงกระดูกมาครับได้โครงกระดูกมา
เนี่ย อยากรู้ว่า
คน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 ถือกล้องมีอะไรพูดไหมครับ
ไอ้โต
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นไม้ให้
เอา เราเราเราจะตั้งชื่อดวงดวงเฮียนี้ว่าอะไร
ไอ้เหี้ยสเปนกูหมดไอ้เหี้ยกูต้องกูต้อง ไอ้เหี้ยอักกอดทีไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวฟิล์มเดี๋ยวฟิล์มหมดไอ้เหี้ย
ตามไป เฮ้ยมึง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 ส่อง
พัดซีน
เออมึง
ไฟฉายหน่อย
เทคนิค
action ดี action ดี
เออไม่ไม่มึงส่องไฟฉายกูหน่อยไอ้เฮียตัวกูดำ
เออ
ตัวมึงดำไอ้เหี้ยมึงกลัวไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอโต้ไอโต้
เอาไปมาละ ถือที่นี่มาเลย
ไอ้ก็โดดลงไปจะเป็นจะตายปะวะ
เจ็บละมันฟ้องแต่
มึงมึงคัดซีนหนึ่งดิกูจะเป็นซูเปอร์แมน
ชิบหายเหี้ยวะนะ
ซูเปอร์แมนฉากที่หนึ่ง take หนึ่ง action
โคตรแดงอ่ะ
ถ่าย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 
ปัญญาอ่อนชิบหาย
แฟงแม่งหัวเราะสิบเปอร์เซ็นต์
เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้
ไป ถือไว้มันนี่โอ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเราแล้วแล้วเราแล้วเราขึ้นมาตรงนี้พอดี
มันก็มาเลยได้
เออเออ ปิด ลองไปทางนู้นไหม
ตอนนี้ครับ โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโต้เดี๋ยวโต้
เฮ้ยเสียงไอ้โต้
อะไรไหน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 
ไหน
คนไม่งอยู่โคตรไกลเลย
นี่เสียงโต้นี่เสียงโต้นี่เสียงโต้เฮ้ยลงลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างเจออะไรเจออะไร
เห็นของกูใช่ปะ
ข้างหลังข้างหลังมือข้างหลังมือข้างหลังมือ
เฮ้ย
ร้อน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 โอ้ ไปก่อนไปก่อน ในในขณะนี้โนโนวิ่งแล้วครับ เฮ้ยตรงนี้ไม่รู้ด้วย กูอยู่ไหนไม่รู้ครับ นั่นไม่ใช่พวกมึงอันนั้นใคร เนี่ย พอดีมึงอยู่ไหน
มาแล
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
้ว โต้เดินก็
เอ้ยมันแทงพี่ไหนตู้เอ้ยมันเอาไอ้ตู้แล้ว มันเอาไอ้ตู้อยู่
แล้วมันจำไม่โต้มันจำไม่โต้
เฮ้ยมันหันมาเออมัน โตตายยังอ่ะ โตตายยังโตยังไม่ตายโตยังไม่ตายโอ้มันไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี อยู่ไหมพวกมึง มึงอยู่รอดไหม
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ มึงคิดยังไงวะเฮียโอโล
มาครับ อีพี หนึ่งครับ
ตัวอะไรอ่ะ มึงอะมึงอะ
ฮิปโปฮิปโป
ฮิปโปพ่อมึงโคตรเร็วเลยวิ่งโคตรเร็วเลย
ออกไป ไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ยไม่วิ่งเร็วชิบหายเลย
เฮ้ยเจอโลกกูเจอโลก ไอ้เหี้ยมัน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 โดนลากลาก
เฮ้ยมันหายไปไหนอะ เพื่อนกูหายไปไหนอะ
เฮ้ยมึงกลับมาก่อน
เจอกูยังเจอ
โดนลากไปเฮียมันเอาตูดกูไปแล้วเฮียกูเลยมาจิลิตี้ไป
กูได้ยินเสียงไอ้โต้ โต้
นี่มันลึกอยู่ กูจะขึ้นไปได้เหรอวะ
ไหน
เต้าอยู่ไหนวะ
กูได้ยินเสียงน้ำเฮียอะไรไม่รู้อะ
เออ
กูรู้แล้วน้ำเฮียอะไร ไอ้มอน ไอ้มอน มันดูลึกมาก
จะต้อง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว
ไอ้โน่ยังอยู่ปะ คืองี้ครับพี่แจ็ค หนักๆวะ เอาเตอร์เนเตอร์ ชิบหายแล้ว
Garage. Oh, udah, backside.
ขอให้โชคดี เต้กูว่ากำแพง
Plant, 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 plant.
มีรู
One enemy remaining.
เต้เต้กลับไปดูที่กำแพงมีรูป่ะ
ไหนว่ากำแพงมึง
Car plant, car plant.
ดูที่กำแพงมีรูป่ะ
โหรูอย่างกว้างเลย
มันมันดูน่ากลัวยังวะ
อันฉา เต้เต้
เฮ้ยเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเว้ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ผีสัตว์เราต้องไปหาผีมึงนู้น
หายแฮปปี้
โอ้โห โอ้โห
เรากูด้วยเรากูด้วยเฮียเรากูด้วย
มอนมอนมอนไม่ไม่เอางี้เอางี้แยกแยกย้ายเป็นสกูบี้ดู ไม่ใช่ไหม กูมีสัตว์หลังเว้ยเอ้ยกูมีกูมีสัตว์หลังเว้ยดูกู กูมีสัตว์หลัง
หวยเฮียโคตรปัญญาอ่อนเลย
ไปดูนะ
มีมีเออไป กล้องกล้องกล้องไปข้างหน้าอะไร
ถ้ามัน detect เสียงทำไงกูรู้ปะ เฮ้ยมี โอ ทู ด้วยเพราะเราต้องเก็บออกซิเจนด้วย
ไม่ไม่ไม่เจ็บผมวะไม่เจ็บผม
แรก
ไอ้นั่นอยู่ดิเราโดนแช็ค
ไอ้มอนข้างหลังมึงไอ้มอน มันอยู่ไหนอะเออ ไอ้โต ไอ้โตนั่นใช่มึงไหม
โอ้ยตัวข้างหลังมามีตัวนึง
โอ้ยเฮียกูโดนทีวันทีวันทีวันที โอ้
ลองสี่เนาะ
Thirty seconds left.
เพื่อนดูบ้านเราอยู่
กูมั่นใจขวาเออกูมั่นใจว่ามันไม่น่าอยู่ตรงนั้นแหละกูอยู่เฮียกูมั่นใจไม่ได้อยู่ทางนั้น
เออพี่ยังยัง
เพื่อนกูเพื่อนเอง
เฮียเฮีย โคล โคลคัชไอ้เหี้ย ก็มึงเล็งสูงไปนิดนึงว่ะ
โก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 ไปอันหน่อยได้ปะ
แล้วใครเข้าไปแพ้น่ะ ไม่ได้กันไม่ได้แถบแฟง
โอ้ยอย่าอย่า
เอาเดี๋ยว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 
ไอ้เต้
เดี๋ยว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 
ไอ้เต้
โอ้ no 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 no
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูทำพีก ไม่มี ตอนนอนบีเดี๋ยวเอ สวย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 เตะเตะเตะ
โอ้
ตัวนี้เตะเออ
ทำไมโดนหัวกูวะทำไมโดนหัวกู
โอ้ flank one flank one
แฟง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 อันนี้อยู่มิดดีฟิวได้ดีฟิวได้ดีฟิวได้เอ็นดีฟิว
โอ้ my
ไม่ไม่ไม่ไปหาคาต้อมไปหาต้อมเดี๋ยวกูเลยเล่าพี่รอ
ไม่รู้มากจังอะ
Last player standing.
อ๋อ
พี่บายบายเลย
โลมากโลมากโลมากไอ้เหี้ยโลมากโลมาก ไอ้ปืนร้อยยี่สิบสามสวย
One enemy remaining. Last player standing.
เหี้ยเทกันมาที่ผ่านเกมนี้ ทำได้ครับ
เฮ้ย
เกมนี้มันมาก
โตถ้ามึงไม่หยุดน้ำกูจะแตกแล้วนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
Seconds left.
สาม
แพนทอม
สอง หนึ่งไป
อันนี้ทูบลินสีดำเหรอ
เฮ้ย เอ้ยช่วยกูหน่อยผมว่า
กูโดนตันกูโดนตันไอ้สัตว์กูโดนตัน
ไม่ใช้ตีได้นะ ใช้ตีได้นะ
Last player standing.
โอ้ไม่ต้องละ
เฮ้ยกูปาไปไหน
มันต้องช่วยมันต้องช่วย
Last player standing.
ได้แค่นี้ว่ะได้แค่นี้ที่เหลืออยู่ที่มึงเว้ย
One enemy remaining.
สวย สวยเว้ยสวยเว้ย
กูสวยสวยสวย
ตีไม่ได้ใช้ด้วย
Standing.
That's three.
One enemy remaining.
Four in the dark.
คือไปเลย
อยู่ไหนอะ
Refreshing.
ไม่รู้
No peeking.
Eight.
ซ้ายซ้ายซ้าย
ด้านนอกเลย
Enemy remaining.
ด้านนอกด้านนอกสามแปดยิงไปสามแปด
Last player standing.
With my smoke.
Last player standing.
ถ้ามึงฆ่าไว้ได้ก็อย่าบอกความ
บังไข่
One enemy remaining.
บ้าไก่
Clutch. Attackers win.
เดียวไอ้สัส
Last player standing.
แอตตาโลแอตตานัดเดียว แฟงตัวหนึ่ง จำแล้วใกล้
One enemy remaining.
มึงยิงอะไรกันนั่นเลยสวย
อ่ะ กูเพิ่งแจมมิดโหดไป
เลน่าร้อยสี่ห้า พอมึงตาย
รู้แล้วตัวเปล่าหน่อยเขาจะวางบ้าง
Last player standing.
เอาดี
ครับบีครับบี
อุ้ย ฮะ
กูไม่ได้พีวินโดว์โทษ
เอ้ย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 ร้อยห้าร้อยห้า
ขวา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  เฮ้ย
One enemy
ไอ้โดนมันโดนแปด
อ๋อทำไมมันไม่ช่วยกู ไอ้โต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีมเก้าเกโก้
Last player standing.
เฮ้ยมันคมจังวะ สี่สิบ
ไปดาวเฮ้ย เฮ้ยโคตรฉลาด
ให้โตเล่นด้วย
โอ้โหโคตรฉลาด
โคตรสวยโคตรสวย
One enemy
โคตรสวย
เย็น เย็น
อาวีมีสโมก
โอ้ย
เศษบักกี้บักกี้เอ้ยเออจัดสวย
เก็บไว้แล้วเก็บแล้ว
บล็อกโอ้ยโคตรสวยไอ้โต้เชี่ยมึงใครวะเนี่ย
เจอกันที่มีดเว้ยไฟไฟกันที่มีดเลยไม่อันนี้ครบไอ้เหี้ย
มีสแกน
One enemy remaining.
นี่ไงเจอกูขันละ
ไมโครฝั่งหนูสโมกสวยจังไอ้เหี้ย
แฟงแฟงแฟง
ปาร้องว่ะโทษคม
Don't worry.
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับขอ
ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน
ขอขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ขอให้มีปีใหม่ที่ดีครับยกเว้นที่โนนะยกเว้นที่โนกูไม่ชอบพี่แม่งเลย